ทักทายรอบดึกครับผม หลังจากพักไปช่วงใบมันโลนครับผม ใบมันร่วงก็เลยพักหน้ายางไว้ครับ กลับมาตัดใหม่ครับผม ลอกหน้ายางใหม่ครับ หลังจากที่ปิดไว้ตอนนั้น ใบยางหล่นออกเบิดแล้วครับ กลับมางวดนี้ใบเขียวงามครับ ก็ถือว่าหน้ายางบ่แข็งแฮงครับผม ถือว่าบ่แข็งครับ เพราะว่าได้ฉีดปุ๋ยแล้ว แล้วก็ออกไปครับ ออกไปเอามันก่อนครับ ช่วงใบเพิ่นหล่นครับ กลับมาบาดนี้ใบเขียว ถือว่าใบยางสวยอยู่ครับปีนี้ ใบงามอยู่ครับ ปกคลุมแล้วครับ แต่ก่อน โอ้ย แดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้บ่แดดแล้วครับ ตอนเช้ามาอากาศดีครับ แจ้งออกมาบรรยากาศตอนเช้าๆ ในสวนยางครับผม ถือว่าหน้ายางบ่แข็งปานใดครับ ตัดไปก็ฟังเพลงไปนำครับผม ตัดยางไปก็ฟังเพลงไปนำ ตอนเช้าๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม เหลือเยอะ แถวหนึ่งก็เสร็จภารกิจแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ตี 5 กว่าครับ บ่ทันได้ 6 โมงอยู่ครับ จักหน่อยก็ตะเว็นขึ้นแล้วครับ กำลังพ้นภูขึ้นครับผม บรรยากาศในสวนยางตอนเช้าๆ ครับผม ฟังเสียงนก ลมพัดวีวียามมื้อเช้านกฮ้องแซวแซวพี่น้อง ตะเว็นขึ้นแล้วครับ เริ่มดึงพุ่มภูขึ้นมาแล้วครับ จะ 6 โมงแล้วครับ เหลือแถวสุดท้ายครับผม ใกล้จะเสร็จภารกิจแล้วครับ ลงตั้งแต่ 6 ทุ่ม จะฮอด 6 โมงเช้าแล้วครับ ส่ำลอกหน้ายางใหม่แล้วครับ ส่ำเปิดหน้าแล้วครับ เพราะว่าปิดออกไปเดือนหนึ่ง ยิงยาวเลยครับผม ฮอดฝนพุ้นละครับ จนเริ่ม ถือว่าพักไปแล้วครับ เวลาพักไปเดือนหนึ่งครับผม ยิงยาวไปเลยทีนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ สวนยาง ตะเว็นขึ้นแล้วครับ 6 โมงแล้วครับ ถือว่าลอกหน้ายางใหม่ครับผม มื้อแลงจั่งจะเอาจริงครับ มีดแรก มื้อนี้เปิดหน้า เปิดศักราชใหม่ครับผม <laughs> ครับ ยางที่พักไปบางหันนี่ครับ หน้าเจ๊จังซี่ครับ กำลัง ก็ถือว่าบ่แข็งครับผม คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ